안녕하십니까? 허밍어반 스테레오 트레인의 강짱입니다. 저희 허밍어반 스테레오에서는 눈밑이 새까맣게 되는 출발점을 통과하여
พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ MMtoU Episode สี่ ครับ วันนี้ผมอยากจะพูดถึงแฮชแท็กอันนึงที่ผมเจอใน Twitter นะครับ เป็นแฮชแท็กที่ชื่อว่าถอดบทเรียนม็อบ จริงๆแล้วผมไปอ่านมาแล้วล่ะครับ แต่ว่าผมขอกลับมาถอดบทเรียนม็อบเองนะครับ คือ อย่างแรกที่สุดผมที่ผมอยากจะถอดบทเรียนก็คือ เวลาเราจะถอดบทเรียนเนี่ย เราต้องมานั่งดูครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์เราแต่เริ่มแรกที่เรา เริ่มการเคลื่อนไหวคืออะไร ย้อนกลับไปนะครับ ตอนแรกเนี่ย ที่ม็อบต้องการเนี่ยก็คือให้คุณประยุทธ์ลาออกใช่ไหมครับ อย่างไรก็ตามแต่ เวลาผ่านไป จากที่เป็นการ ต่อต้านคุณประยุทธ์ เนื้อหาคอนเทนต์ส่วนใหญ่กลายเป็น วิจารณ์สถาบัน ซึ่งจากที่มีแนวร่วมหลายๆฝ่ายทำท่าจะอยากจะสนับสนุนม็อบในช่วงแรกเขาก็ถอยตัวออกมาเพราะว่าเฮ้ยเขาก็มานั่งคิดว่า นี่ตกลงจะล้มประยุทธ์หรือจะล้มสถาบันกันแน่ คุณเคยรู้ตัวกันบ้างไหมครับว่าการซึ่งคุณโฟกัสกับเรื่องสถาบันกลายเป็นช่วยประยุทธ์ไปในตัว ทุกครั้งที่คุณประยุทธ์เนี่ยมีท่าทีที่เพลี่ยงพล้ำ ทุกครั้งที่คุณประยุทธ์เนี่ยเริ่มที่จะอ่อนแรง จู่ๆก็มีม็อบแบบนี้โผล่มา ทำให้ฝ่ายที่รักสถาบันเขาก็เหมือนกับต้องโอ้ต้องค้ำจุนคุณประยุทธ์ไว้เพื่อให้มาปกป้องสถาบันอันนี้คืออันนี้คือแนวความคิดของคนบางส่วน คือการเมืองมันเป็นเรื่องที่สัมพันธ์กันนะครับฝ่ายหนึ่งทำแบบนี้มันก็มีปฏิกิริยาที่ทำให้ฝ่ายหนึ่งเขารู้สึกแบบนี้พอเขารู้สึกแบบนี้มันก็ส่งผลให้คนนั้นได้เปรียบตามไปด้วย คือพอจะเห็นภาพไหมครับ เพราะฉะนั้น จะคิดอะไรทำอะไรเนี่ยตั้งแต่นี้ไปขอให้คิดมากๆครับแล้วก็ต้องรู้เท่าทันสื่อไม่ใช่รู้เท่าทันสื่ออย่างเดียวนะครับต้องรู้เท่าทันผู้จัดม็อบด้วยครับว่าจริงๆแล้วรอบนี้เขาจะเขามีแนวโน้มว่าน่าจะสับขาหลอกหรือเปล่า แล้วถ้าสับขาหลอกเนี่ยแล้วมีคนได้รับความเดือดร้อนเนี่ยเขาจะร่วมรับผิดชอบไหมอันนี้ก็คือคำถามซึ่งน้องๆก็จะต้องถอดบทเรียนกันเองครับ บทเรียนที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ประชาธิปไตยไม่จำเป็นที่จะต้องเคลื่อนไหวด้วยการใช้ความรุนแรงหรือความก้าวร้าวครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
안녕하십니까? 허밍어반 스테레오 트레인의 강짱입니다. 저희 허밍어반 스테레오에서는 눈밑이 새까맣게 되는 출발점을 통과하여
คือ แฮชแท็กเนี้ยมันมีความน่าสนใจในตัวของมันเองครับ คือผมผมอ่านแล้วเนี่ยถ้าผมเป็นม็อบนะครับ ผมก็อยากจะถอดบทเรียนจริงๆครับว่าเฮ้ยจากสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราทำยังไงถึงจะหลีกเลี่ยงปัญหาที่ได้เกิดขึ้นในอนาคต มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ อย่างแรกที่สุดเลยนะครับ หลายวันก่อนหน้านี้เนี่ย มันก็มีประกาศกันว่าจะไปชุมนุมจะบุกวัง หลายๆคนก็เกิดความเป็นห่วง ก็ก็มีการแสดงความคิดเห็นว่าเฮ้ยอย่าเลย อะไรก็ตามแต่ แต่เขาก็ไม่ฟังเนี่ยครับมีมีทวีตอันนึงของคนในทวีตนะครับเขาพูดว่า มึงบิ้วว่าจะบุกวังตีบ้านเจ้าของหมามีคนบอกอันตรายก็ยืนยันจะไปพอวันนี้มีคนพร้อมเสี่ยงไปถึงที่โดนจับจริงๆมึงก็มาประกาศแกง สนุกใครอ่ะมึงย้ายมันก็เรียกคนมายิงเพิ่มคนหนีตายเขาจับโทรศัพท์มั้ง อันนี้เป็นความรู้สึกของคนใน Twitter นะครับ เนี่ยบางคนก็มองว่า จบม็อบวันนี้ Free Youth คงต้องมีคำตอบ สำหรับการแกงในวันนี้มีหลายคนถูกจับถูกคุกคามเพราะสิ่งที่คุณคิด คุณอาจต้องชี้แจงและขอโทษพวกเขา แสดงความรับผิดชอบด้วยครับ อีกคนหนึ่ง อันนี้อันนี้ผมมองว่ามีสาระนะครับ คือเราพูดเรื่องนี้กันมาเป็นปีๆว่าการแกงแบบนี้มันสะใจมันเย้ยฝั่งรัฐได้ก็จริงแต่สิ่งที่เสียไปมันอาจจะเป็นกำลังใจของคนในขบวนเป็นการถูกจับถูกดักทำร้ายสำหรับบางคนนัดเป็นนัดนัดกันที่ไหนเขาก็ไปที่นั่นใครมันจะมีเงินมีแรงวิ่งตามแบบนี้ได้ตลอดจากที่ตั้งใจก็กลายเป็นถอดใจไปแล้ว อันนี้มี สามพัน กว่ารีทวีตนะครับ คือ ผู้ที่สนับสนุนม็อบหลายๆคนเขาก็เริ่มตั้งข้อสงสัยอะครับว่าผู้จัดเวลาจัดกิจกรรมเนี่ยเวลาคิดแผนงานต่างๆเนี่ยได้คิดถึงผลกระทบที่มันจะมีต่อคนอื่นๆบ้างไหมครับ คือตั้งแต่นี้ไปเนี่ยเวลาเราติดตามข่าวสาร ในฐานะถ้าถ้าผมเป็นผู้ชุมนุมนะครับหรือถ้าผมเป็นน้องสามนิ้วผมก็จะต้องมานั่งคิดแล้วครับว่าเฮ้ยข่าวสารข้อมูลที่เราได้รับจากผู้จัดเนี่ยมันเป็นข่าวสารลวง มันเป็นข่าวสารจริงมันเป็นข้อเท็จจริงที่ได้รับการยืนยันหรือยังหรือ หรือเป็นอะไรกันแน่ และ ยังคงยืนยันความคิดเดิมครับ ถ้าเราเป็นนักประชาธิปไตยตัวจริงเราไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรงไม่จำเป็นต้องใช้ความหยาบครับ ไม่จำเป็นต้องก้าวร้าว คุณต้องถามใจตัวเองอยู่ตลอดครับว่าเฮ้ยเราจะเป็นนักประชาธิปไตยหรือเราจะเป็นนักเลงคาซอย อันนี้ต้องแยกให้ออกครับ
안녕하십니까? 허밍어반 스테레오 트레인의 강짱입니다. 저희 허밍어반 스테레오에서는 눈밑이 새까맣게 되는 출발점을 통과하여
เพราะผมก็พูดมาหลายทีแล้วครับว่า เวลาที่มีการชุมนุมเนี่ยและถ้าเกิดความรุนแรงเนี่ย ผู้ที่ได้รับความเสียหายเป็นอันดับต้นๆเนี่ย ไม่ใช่ผู้จัดครับแต่เป็นผู้ชุมนุมเอง เพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้ไปจะไปที่ไหนจะทำอะไรจะส่งต่อข้อมูลอย่างไรคิดให้มากๆนะครับเพราะมันไม่ได้มีผลกระทบแค่ตัวคุณเองมันมีผลกระทบต่อคนอื่นด้วยครับ บทเรียนสุดท้ายนะครับ คุณจะเป็นนักประชาธิปไตยหรือว่าคุณจะเป็นนักเลงครับ นี้เป็นสิ่งที่อยากให้คิดเอาไว้ครับ เพราะว่าการกระทำพฤติกรรมของคุณเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของการเคลื่อนไหวของคุณด้วยครับ ถ้าคุณสามารถสื่อสารทุกอย่างด้วยเหตุและผลคนเขาก็จะมองว่าอืม ม็อบหรือการเคลื่อนไหวมีวุฒิภาวะ แต่ถ้าคุณไม่สามารถนำเสนอสิ่งต่างๆด้วยเหตุและผล ด้วยความสุภาพ คนเขาก็จะมองว่าพวกคุณเป็นม็อบนักเลงคาซอยครับ ผมน่ะ อยากให้คุณสามารถล้มคุณประยุทธ์สำเร็จ แต่คุณก็ต้องเลือกวิธีการด้วยครับ ไม่ใช่จะทำอะไรก็ได้ อ่ะผมถามนะครับ ถ้าสมมติว่าคุณถูกจับเนี่ย มันได้อะไรขึ้นมาครับ หรือคุณเอาสีไปสาดเทที่ต่างๆเนี่ยมันได้ความสะใจแต่ถามว่า มันเป็นผลดีกับประชาธิปไตยยังไงครับ ฝากด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ
안녕하십니까? 허밍어반 스테레오 트레인의 강짱입니다. 저희 허밍어반 스테레오에서는 눈밑이 새까맣게 되는 출발점을 통과하여.